มีบางคนถามเข้ามานะครับ การเช็คพระแท้นะครับ ให้เช็คยังไงนะครับ ถ้าหากว่าไม่ไปเช็คกับพวกเซียนพระ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้ไปที่สถาบันนิวเคลียร์นะครับ ให้ไปที่สถาบันนิวเคลียร์นะครับ เขาจะเช็คด้วยการเช็คจากคาร์บอน 14 นะครับ การเช็คด้วยคาร์บอน 14 นะครับ เราจะสามารถตรวจหาว่าวัตถุชิ้นนั้นมีอายุยาวนานเท่าไหร่นะครับ เป็นการเช็คตามหลักฟิสิกส์นะครับ อันนี้